แกรักลูกแกทุกคน
วันนี้มาตลาด
แม่ยอมทน
นัด
ทุกตัวเป็นเกลียว
เจอคุณตาศิลปิน
คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว
เพลงฮิตเสียด้วย
ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ ได้
โอ้โห ดูนี่นี่ตลาดตลาดดู เห็นไหมตลาดเราตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็น แล้วก็มีคุณตามา อ่าเป็นศิลปินเปิดหมวกอยู่ที่ท่าแร่ของเรานะ
แม่
อ่า
แม่กล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน
ใคร ตาก็จะหมุนเวียนไปตามตลาดต่างๆวันนี้มา
แม่ยอมทน ทุกตัวเป็นเกี ยว
มาเปิด
คนเดียวตอนนี
ทำรายการแสดงอยู่ที่ท่าแร่
้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ ของผู้ ได้
อ่าเออ สุดยอด เพลง ยุค เก้าสิบอ่า ป้า
อ่ามวนบ่มวนกันจะว่ากันเด้
ม้วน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 ครับม้วนม้วน
อ อ่า
ดูเฉพาะการแต่งตัวกับคุ้มค่าแล้วแหละ เออ
สาธุเด้อ
คนรูปหล่อคนรูปหล่อ เออพระเอกพระเอก เออ เพลงกระต่อเอาบลูทูธต่อเอาเลย อ่า งาน เสียงเสียงเสียงเครื่องเสียงนี่ก็ม่วนอ่าไพเราะ
พ่อขึ้นยองเป็นแท้
เออ เออ <laughs> ม้วนม้วน เออเอามาฟังอีกสักหนึ่งเสียงเพลงเนาะคุณตาเพิ่นจะ
อ่ะอีกสักเพลงเลย
อ่า ใครที่พบเห็นคุณตาอยู่ตามตลาดต่างๆก็อย่าลืมแวะไป อ่าสนับให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจ
อ่าดีใจถูกใจก็ปรบมือเออ
พรุ่งนี้แล้วเจ้าที่เข้าแต่งงานใจอ้ายเหมือนถูกประหารมันทรมานน้ำตาเปียกหมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี้คงหักแน่นอนเพราะคน
โอเคครับขอบคุณมากสำหรับผู้ที่ติดตามเนาะขอบคุณคุณตา
ลันกอน ห้องหอนอนไม่ใช่ ตัว
ศิลปิน
เรา
ที่มาสร้างความเอาเอานี่นี่นี่เด้เออมี
ครั บขอบคุณหลายๆเด้อคอยขายดีๆเด้อคอยถึงลอตเตอรี่นำเด้อ
สร้างความสนุกสนาน ครับผม
ยี่สิบบาทคอยขึ้นร้อยเท่าพันเท่าเด้อป้า
ครับ